สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับอุบัติเหตุทางอากาศของสายการบิน Copa airlines ซึ่งเกิดเหตุระเบิดกลางอากาศและตกลงไปกลางป่าในขณะทำการบินไปยังประเทศโคลัมเบียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งหมด ทำไมเครื่องบินของสายการบินที่มีประวัติความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมจึงเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ ไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันได้เลยครับ ในค่ำคืนวันที่ หก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Copa airlines เที่ยวบินที่ สองศูนย์หนึ่ง มีกำหนดการออกเดินทางจากปานามาซิตี้ มุ่งหน้าสู่เมืองคาลีในประเทศโคลัมเบีย โดยมีราฟาเอล คาร์ลอส ชิอันทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน และมีเซซาริโอ เทฮาดา อายุ ยี่สิบห้า ปี ทำหน้าที่เป็นนักบินผู้ช่วย จนกระทั่งในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งใช้เครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สองร้อย ทำการบินในวันนี้ พร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ก็ได้ออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง หน้าที่การบังคับเครื่องบินในวันนี้เป็นหน้าที่ของนักบินผู้ช่วย ขณะที่กัปตันทำหน้าที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ หากไม่มีอะไรผิดพลาด เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จะใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก็จะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่หลังจากการออกเดินทางไปได้เพียงไม่นาน เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ก็ต้องพบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนเป็นอย่างมาก พวกเขากำลังบินตรงเข้าไปเจอกับพายุลูกใหญ่ที่พัดมาจากทะเล การบินฝ่าพายุเข้าไปโดยตรงอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อเครื่องบินได้ นักบินทั้งสองคนจึงพยายามมองหาทางเลี่ยงแทนที่จะบินฝ่าพายุเข้าไปโดยตรง พวกเขาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศเพื่อขอบินหลบเลี่ยงพายุ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศอนุญาตให้เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ทำการบินหลบพายุได้ แต่พวกเขาจะต้องใช้เวลานานมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเส้นทางใหม่พวกเขาจะต้องบินอ้อมพายุไปทางตะวันออก ก่อนจะเลี้ยวลงใต้เพื่อเข้าสู่เมืองคาลีในประเทศโคลัมเบียต่อไป ในเวลานั้นพวกเขากำลังบินอยู่ที่ระดับความสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุต นักบินจึงได้รายงานความสูงให้กับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศทราบ เหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ว่าการติดต่อในครั้งนี้มันคือการติดต่อครั้งสุดท้ายระหว่างนักบินกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจร หลังจากนั้นเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ก็ได้หายไปจากหน้าจอเรดาร์อย่างเป็นปริศนา เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรพยายามติดต่อกับเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง อีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล พวกเขาไม่ได้รับการตอบรับกลับมา จุดสุดท้ายที่หอบังคับการบินติดต่อกับเครื่องบินลำนี้ได้ คือบริเวณเหนือป่าดาเลียน ซึ่งเป็นจุดที่มีการเข้าออกยากที่สุดแห่งหนึ่ง ถ้าโคปา สองศูนย์หนึ่ง ตกที่นี่ การเข้าถึงจุดตกก็เป็นปัญหาใหญ่ ยังไม่นับรวมถึงการเก็บกู้เศษซากของเครื่องบินและการกู้ภัย ซึ่งจะมีความยากมากขึ้นไปอีก การค้นหาเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ดำเนินการไปอย่างเข้มข้นตลอดทั้งคืน หลังจากการค้นหาเป็นเวลานานมากกว่า แปด ชั่วโมง พวกเขาก็ได้ทราบข่าวร้าย เมื่อทีมค้นหาได้พบกับเศษซากของเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ตกกระจายอยู่ในป่าดาเลียน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศปานามา และพวกเขาก็ไม่พบผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน สี่สิบเจ็ด คนบนเที่ยวบินนี้เสียชีวิตทั้งหมด ทีมสืบสวนของปานามาได้เข้ามารวบรวมข้อมูลของเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง เพื่อหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินนี้กันแน่ การหายไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่มีการแจ้งเตือนถึงเหตุฉุกเฉิน มันก็ยิ่งทำให้ปริศนานี้มีความยากมากขึ้นเข้าไปอีก และเนื่องจากเครื่องบินลำนี้ถูกผลิตขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา และในขณะนั้นมีการใช้งานอยู่หลายพันลำทั่วโลก จึงทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนจาก เอ็น ที เอส บี เข้ามาร่วมการสืบสวนเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย หลังจากนั้นได้มีพยานผู้เห็นเหตุการณ์ได้เข้ามาให้ข้อมูลกับทีมสืบสวนว่า เขาเห็นลูกไฟขนาดใหญ่หลายลูกตกมาที่ภูเขาในบริเวณที่เกิดเหตุในคืนที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จะระเบิดกลางอากาศก่อนตกลงสู่พื้น ทีมสืบสวนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินนี้ พวกเขาต้องเก็บกู้เศษซากของเครื่องบินเพื่อนำมาหาสาเหตุให้ได้เสียก่อน แต่มันก็เป็นงานยากพอสมควร เนื่องจากป่าที่หนาทึบทำให้พวกเขาไม่สามารถระบุตำแหน่งของชิ้นส่วนจากทางอากาศได้ ทีมสืบสวนต้องเดินทางเพื่อทำการค้นหาชิ้นส่วนด้วยตัวเอง โดยได้รับความช่วยเหลือจากไกด์ท้องถิ่น หลังจากการค้นหาผ่านไปได้หลายวัน ทีมสืบสวนก็ได้พบกับเศษซากลำตัวส่วนกลางของเครื่องบิน และเศษเล็กๆที่กระจายไปทั่วบริเวณนั้น ซึ่งชิ้นส่วนที่กระจายเป็นบริเวณกว้าง มันก็ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุได้ว่า เครื่องบินน่าจะเกิดระเบิดขึ้นกลางอากาศ ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ทีมค้นหาจึงนำเศษซากทั้งหมดกลับมาตรวจสอบโดยทันที หลังจากนั้นกล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินก็ถูกพบอยู่ใต้เศษซากของเครื่องบินส่วนท้ายกลางป่าลึก การค้นพบในครั้งนี้อาจจะทำให้ทีมสืบสวนได้ข้อมูลสำคัญในการบินช่วงสุดท้ายก่อนเกิดอุบัติเหตุขึ้น พวกเขาจึงนำมันไปถอดรหัสโดยทันที แต่พวกเขาก็พบข่าวร้าย ทีมสืบสวนพบว่ากล่องบันทึกข้อมูลการบินยังอยู่ในสภาพที่ดี แต่เทปบันทึกเสียงในห้องนักบินมีความเสียหายเป็นอย่างมาก และก็ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถกู้มันกลับคืนมาได้หรือไม่ ซึ่งในขณะนั้นก็มีข้อสันนิษฐานใหม่เกิดขึ้น เนื่องจากในบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับชายแดนปานามาและโคลัมเบีย ซึ่งมีการขนยาเสพติดทางอากาศอยู่บ่อยครั้ง กลุ่มผู้ค้ายามักจะลักลอบผลิตยาเสพติดโดยเฉพาะโคเคนกลางป่าลึกเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ และมีการขนยาเสพติดจากลานบินในป่าที่หนาทึบทางอากาศ ซึ่งเครื่องบินเหล่านี้มักจะแอบทำการบินโดยการปิดตัวส่งสัญญาณของเครื่องบินเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ และทำการบินในช่วงเวลากลางคืนเพื่อให้ยากต่อการสังเกต เนื่องจากเทคโนโลยีในสมัยนั้นยังไม่สามารถตรวจจับเครื่องบินของกลุ่มผู้ลักลอบค้ายาได้ ถ้าพวกเขาไม่รายงานเข้ามา ก็ไม่มีใครรู้ว่าเครื่องบินบินอยู่ที่บริเวณนั้น ทำให้ทีมสืบสวนสงสัยว่าเครื่องบินของกลุ่มผู้ค้ายาอาจจะบินไปชนเข้ากับเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้นมาหรือไม่ ถ้าเป็นไปตามสมมติฐานนี้บริเวณที่เกิดเหตุก็น่าจะมีชิ้นส่วนของเครื่องบินทั้งสองลำและร่องรอยของการเฉี่ยวชน ทีมสืบสวนพยายามตรวจสอบเศษซากที่เก็บกู้มาได้ แต่พวกเขาก็ไม่พบว่ามีเครื่องบินลำอื่นพุ่งมาชนกับเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จึงทำให้ข้อสันนิษฐานนี้ถูกปัดตกไป แต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง มีจุดหมายปลายทางที่เมืองคาลีในประเทศโคลอมเบีย ซึ่งเป็นบ้านของขบวนการค้ายาหัวรุนแรง และอาจจะมีการก่อการร้ายโดยการระเบิดเครื่องบินลำนี้กลางอากาศได้ ทีมสืบสวนพร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดมาทำการค้นหาสารตกค้างของระเบิดบนชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบิน แต่เจ้าหน้าที่ก็พบเพียงรอยไหม้ที่เกิดจากไฟและไม่พบว่ามันเกิดจากวัตถุระเบิดแต่อย่างใด ในตอนนี้ทีมสืบสวนจะได้มุ่งประเด็นไปที่ rudder ของเครื่องบินว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ ซึ่ง rudder จะเป็นตัวบังคับทิศทางของเครื่องบิน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการตกของเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด ก่อนหน้านี้ ของสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ ห้าแปดห้า ซึ่งเครื่องบินได้สูญเสียการควบคุมกลางอากาศเนื่องจาก rudder มีปัญหา จนทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า คน พวกเขาสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ในครั้งนี้ เกิดจากปัญหาเดียวกันหรือไม่ ทีมสืบสวนนำกล่องควบคุมไฮดรอลิกของ rudder มาตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนเดียวกับที่เจ้าหน้าที่สงสัยว่ามันเป็นสาเหตุเดียวกับการตกของ United Airlines ห้าแปดห้า ถ้าหากชิ้นส่วนนี้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาอีกครั้งกับเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง มันจะส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงต่อเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด อีกหลายพันลำที่กำลังบินอยู่ทั่วโลกในขณะนั้น แต่จากการทดสอบการทำงานอย่างละเอียด ทีมสืบสวนกลับไม่พบข้อบกพร่องใดๆของระบบควบคุม rudder บนเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง มันยังคงทำงานได้ตามปกติก่อนเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้จากการตรวจสอบเครื่องยนต์ของเครื่องบิน พวกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรที่บริเวณเครื่องยนต์อีกด้วย มันหมายความว่าเครื่องยนต์ยังคงทำงานได้ตามปกติก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะตกสู่พื้น การสืบสวนกำลังจะมาถึงทางตัน ทีมสืบสวนจึงหวังพึ่งข้อมูลจากกล่องดำที่ถูกนำไปถอดรหัส ซึ่งหลังจากที่ทีมสืบสวนได้รับข้อมูลการบินจากกล่องดำก็ยิ่งสร้างความสงสัยให้กับทีมสืบสวนเป็นอย่างมาก ข้อมูลการบินระบุว่า เครื่องบินได้เริ่มตกจากระดับความสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุตลงมาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งแตกออกที่ความสูง เก้าพัน ฟุต ด้วยความเร็ว หนึ่งหมื่น ฟุตต่อนาที ซึ่งเครื่องบินพาณิชย์ทุกลำไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับความเร็วมากขนาดนี้ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จึงแตกออกกลางอากาศได้ แล้วเครื่องบินพุ่งตกลงมาด้วยความเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร นี่คือคำถามที่ทีมสืบสวนจะต้องหาคำตอบให้ได้ สภาพอากาศที่เลวร้ายถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้ง ทีมสืบสวนสงสัยว่าพายุที่เกิดขึ้นในระหว่างเส้นทางการบินอาจจะมีส่วนทำให้เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้น เพราะหากนักบินเผลอบินเข้าไปกลางพายุฝน พวกเขาอาจจะหลงสภาพการบินได้ ซึ่งมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากสาเหตุนี้มาแล้วหลายครั้ง ทีมสืบสวนจึงนำข้อมูลพายุฝนและเรดาร์ของศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศเพื่อเปรียบเทียบเส้นทางการบินของเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งจากการตรวจสอบดังกล่าวทีมสืบสวนก็ได้ข้อสรุปว่าเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ไม่ได้บินเข้าใกล้พายุเลย สภาพอากาศจึงไม่ใช่สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทีมสืบสวนจึงได้นำข้อมูลของสองนาทีสุดท้ายของเที่ยวบินมาวิเคราะห์อย่างละเอียดมากขึ้น พวกเขาทำภาพจำลองของเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง ขึ้นมาเพื่อจะทำให้เห็นภาพว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่เครื่องบินจะสูญเสียการควบคุมไป ซึ่งจากภาพจำลองการบินก็พบว่าเครื่องบินมีการบินเอียงไปทางซ้ายและทางขวา ก็จะหงายท้องพลิกคว่ำและสูญเสียความสูงลงมาอย่างรวดเร็ว พวกเขายังไม่รู้ว่าทำไมเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จึงบินด้วยท่าทางที่ผิดปกติแบบนี้ ดังนั้นพวกเขาจะต้องหาห้องนักบินให้พบเสียก่อน ทีมสืบสวนจึงต้องออกทำการค้นหาอีกครั้ง หลังจากการค้นหาได้หลายวันพวกเขาก็พบห้องนักบินตกอยู่กลางป่าลึก ทีมสืบสวนคาดหวังว่าชิ้นส่วนนี้น่าจะไขปริศนาของอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบอุปกรณ์และแผงควบคุมในห้องนักบินทุกชิ้นอย่างละเอียด ซึ่งพวกเขาก็ได้พบสิ่งผิดปกติหนึ่งอย่างนั้นก็คือ ตำแหน่งของสวิตช์ไจโร ซึ่งมันมีผลต่อมาตรวัดบอกความเอียงของเครื่องบิน นักบินแต่ละคนจะมีมาตรวัดบอกความเอียงเป็นของตัวเอง ซึ่งจะใช้แสดงท่าทางการบินของเครื่องบินว่าเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับแนวขนานกับพื้นโลก ซึ่งมันจะถูกต่อเข้ากับเซ็นเซอร์ของตัวเองที่เรียกว่า vertical gyroscope ถ้าเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวอ่านค่าได้ไม่ตรงกัน นักบินจะได้รับสัญญาณเตือนจากระบบควบคุมการบิน ถ้าหากนักบินตรวจพบว่าไจโรตัวใดตัวหนึ่งเสีย นักบินสามารถปรับสวิตช์เพื่อสลับไปใช้เซ็นเซอร์ไจโรตัวที่ดีร่วมกันได้ ซึ่งจากตำแหน่งสวิตช์ไจโรที่พบในห้องนักบิน ดูเหมือนว่ากัปตันจะปรับให้มาตรวัดความเอียงทั้งสองตัว อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ไจโรตัวที่หนึ่ง นั่นก็คือเซ็นเซอร์ไจโรของกัปตัน หากดูตามหลักฐานเช่นนี้ ดูเหมือนว่าไจโรตัวที่สองของนักบินผู้ช่วยจะมีปัญหา หลักฐานชิ้นนี้อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญของอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็เป็นได้ ทีมสืบสวนจึงนำไจโรทั้งสองตัวนำไปตรวจสอบที่ห้องแลบของโบอิ้งอย่างละเอียด ซึ่งจากการตรวจสอบทีมสืบสวนพบว่า ไจโรของนักบินผู้ช่วยยังคงทำงานได้ตามปกติ แต่พวกเขากลับพบความผิดปกติที่เซ็นเซอร์ไจโรของกัปตัน ซึ่งมันใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง และเมื่อพวกเขาทำการตรวจสอบภายในอุปกรณ์เซ็นเซอร์ ทีมสืบสวนก็ได้พบว่า มีสายไฟหนึ่งเส้นในเซ็นเซอร์ไจโรที่อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ มันเกือบขาดออกจากกัน จึงส่งผลให้เซ็นเซอร์ไจโรของกัปตันเกิดข้อผิดพลาดในบางครั้ง การค้นพบในครั้งนี้ ทีมสืบสวนเข้าใจแล้วว่า ทำไมเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง จะมีท่าทางการบินที่ผิดปกติก่อนเกิดอุบัติเหตุ อุปกรณ์ของกัปตันและนักบินผู้ช่วยได้รับข้อมูลจากไจโรตัวที่มีปัญหา เนื่องจากข้อมูลจากไจโรของกัปตันที่เสีย มันจึงส่งข้อมูลท่าทางการบินที่ผิดไปให้ระบบคอมพิวเตอร์จัดการการบิน ทั้งที่ความจริงแล้ว เครื่องบินกำลังบินอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องอยู่แล้ว จึงทำให้นักบินเกิดความสับสน ระหว่างค่าที่วัดได้กับท่าทางการบินที่แท้จริง แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งข้อสงสัยที่ทีมสืบสวนจะต้องหาคำตอบให้ได้ ทำไมกัปตันจึงบิดสวิตช์ไปที่เซ็นเซอร์ตัวที่มีปัญหาได้ ทีมสืบสวนจึงตรวจสอบประวัติการฝึกอบรมของนักบินทั้งสองคน เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหากรณีที่ไจโรเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ซึ่งจากรายงานการฝึกอบรม ทีมสืบสวนพบว่า นักบินทั้งสองคนได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานี้มาแล้ว โดยทำการฝึกกับเครื่อง simulator ของสายการบิน แต่เมื่อทีมสืบสวนได้เข้าไปตรวจสอบกับเครื่อง simulator พวกเขาก็ได้พบสาเหตุของปัญหานี้ ทีมสืบสวนพบว่าสวิตช์ของเครื่อง simulator กับเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด ของเที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง มีความแตกต่างกัน ในเครื่อง simulator การบิดสวิตช์ไปทางซ้าย จะทำให้ไจโรของกัปตัน เปลี่ยนไปใช้เซ็นเซอร์ตัวสำรองอีกหนึ่งตัวของเครื่องบิน ซึ่งจะทำให้มาตรวัดทั้งสองตัวแยกเป็นอิสระกัน แต่บนเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด ที่เกิดอุบัติเหตุ การบิดสวิตช์ไปทางซ้าย คือการเลือกให้มาตรวัดทั้งสองตัว เปลี่ยนไปใช้เซ็นเซอร์ตัวที่มีปัญหาของกัปตันแทน มันจึงทำให้มาตรวัดความเอียงของนักบินผู้ช่วยที่ยังคงใช้งานได้ตามปกติ กลายเป็นอ่านค่าผิดพลาดตามไปด้วย ทีมสืบสวนคาดว่า กัปตันน่าจะใช้ความคุ้นเคยมากกว่าจะตรวจสอบว่า เขาปรับสวิตช์ไปในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ และมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดที่นำไปสู่บทสรุปอันเลวร้าย เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน ในตอนนี้ทีมสืบสวนรู้แล้วว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เที่ยวบิน สองศูนย์หนึ่ง กำลังเดินทางเข้าสู่น่านฟ้าของโคลัมเบีย แต่ในระหว่างทางได้เกิดพายุฝน นักบินทำการหักเลี้ยวเพื่อทำการบินเลี่ยงพายุ ในทันใดนั้นเอง เซ็นเซอร์ไจโรของกัปตันได้เกิดมีปัญหาขึ้น แต่ด้วยความคุ้นเคยจากการฝึกอบรมจากเครื่อง simulator ที่มีตำแหน่งสวิตช์คนละแบบกับเครื่องบินที่ใช้งานจริง จึงทำให้กัปตันบิดสวิตช์ของมาตรวัดความเอียงให้ไปอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ที่มีปัญหาของกัปตัน แทนที่จะเปลี่ยนไปใช้เซ็นเซอร์สำรองของเครื่องบินอีกหนึ่งตัว ทำให้ในตอนนี้มาตรวัดความเอียงทั้งสองตัวต่างก็อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตัวที่เสียเหมือนกัน นักบินทั้งสองคนไม่รู้เลยว่ามาตรวัดความเอียงที่อ่านค่าได้ในตอนนั้น อ่านค่าได้ถูกต้องหรือไม่ เนื่องจากในตอนนั้นพวกเขากำลังบินอยู่ในความมืด และมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้าที่จะอ้างอิงท่าทางการบินของพวกเขาได้ จึงทำให้พวกเขาต้องพึ่งเครื่องมือวัดประกอบการบินเพียงอย่างเดียว ไจโรที่ขัดข้องทำให้ระบบออโต้ไพลอตถูกปิด จึงทำให้นักบินต้องบังคับเครื่องบินด้วยตัวเอง เมื่อนักบินสังเกตเห็นมาตรวัดบอกความเอียงว่าเครื่องบินกำลังเอียงไปทางด้านซ้าย จึงทำให้พวกเขาพยายามดึงเครื่องกลับมาทางด้านขวา เพื่อให้ขนานกับพื้นโลกอีกครั้ง ทั้งๆที่ความจริงแล้ว เครื่องบินก็อยู่ในท่าทางการบินที่ถูกต้องอยู่แล้ว เมื่อนักบินทำเช่นนี้ มันก็ยิ่งทำให้เครื่องบินเอียงไปทางขวามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเครื่องบินพลิกคว่ำจนสูญเสียแรงยก และตกลงมาอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขารู้ตัว มันก็ยากเกินกว่าที่พวกเขาจะแก้ไขสถานการณ์ได้ทัน ด้วยความเร็วที่ดิ่งลงมาจนเกินขีดจำกัดของโครงสร้างลำตัวของเครื่องบิน ในที่สุดมันก็แตกออกและเกิดการระเบิดขึ้น จนฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดบนเครื่องบินลำนี้ไป เหตุการณ์ในครั้งนี้มันแสดงให้เห็นอีกครั้งว่า ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เกิดหายนะขึ้นมาได้ หลังจากสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ สายการบินโคปาได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์ไจโรและอุปกรณ์ตัวอื่นในเครื่อง simulator ให้ตรงกับเครื่องบินที่ใช้งานจริงทั้งหมด และได้ปรับปรุงประสิทธิภาพการฝึกนักบินใหม่ จนมีมาตรฐานอยู่ในระดับสูงที่สุด และการปรับปรุงในครั้งนี้มันก็ได้ผล เพราะหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จนถึงปัจจุบันเป็นเวลานานกว่า สามสิบเอ็ด ปี พวกเขาก็ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง จนถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Copa airlines เที่ยวบินที่ สองศูนย์หนึ่ง ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ